อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีชาว YouTube ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดัมซิ่งนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ พามาดูรถแม็คโครนะครับ Komatsu PC หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น แปด ตัวท็อปกล้องหลังนะครับผม กับงานขุดสระครับท่านผู้ชม โอ้ดินนี่เป็นดินกะทิครับผม ค่อนข้างจะ แต่งยากนะเพราะว่า <laughs> มันพังครับผม คนขับรถแม็คโครนี่จะรู้กันนะครับ ขุดง่าย พังง่ายเหมือนกันนะครับดินแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับผม อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานวิพิพัฒน์ครับท่านผู้ชม เจ้าฟันปีศาจ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น แปด นะครับ control โดยพี่จ้อยเหมือนเดิมนะครับผม พี่จ้อยสายจกนะครับ เรื่องขุดสระนี่โอ้ พี่จ้อยนี่ฝีมือดีนะครับ ขุดออกมางานได้เนียนได้สวยครับผม ค่อนข้างจะละเอียดนะ งานขุดของพี่จ้อยนะครับ พามาดูคลิป การขุดสระขุดบ่อครับผมคลิปนี้นะครับ หลายๆคลิปเรา ดูงานรถดำเยอะแล้วนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูงานขุดสระขุดบ่อครับผม โอ้บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ วิวสวยๆครับผม เป็น ขุดต่อจากสระเก่านะเพราะว่าตรงสระเก่าตรงนี้นี่ ก็จะทำการขุดลอกเหมือนกัน โอ้แบบนี้นี่น่าจะมีปลาไหลเยอะครับท่านผู้ชม นี่แหละพี่จ้อยปวดหัวตรงนี้ครับ <laughs> น้ำก็เยอะนะครับจะลงไปขุดลอกยังไง ดินก็เป็นดินกะทิด้วยครับผม นี่ ไหลออกมานี่เป็นกะทิเลยนะครับ ดูตรงช่วงตัวรถยืนครับผม ยืนตักได้ไม่ กี่รอบนี่รถก็ยุบครับมีน้ำออกมาด้วยครับผม <laughs> พี่จอยบอกว่าโอ้ทำยากครับ มันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วด้วยครับผม เป็นช่วงหน้าฝนนี่ยิ่งลำบากใหญ่เลยนะครับ เป็นดินกะทิแบบนี้นี่อุ้มน้ำด้วยครับผม ดินก็อิ่มตัวด้วยอิ่มอิ่มตัวอิ่มน้ำแล้วด้วยครับผม ก็ทำให้ในการขุดนี่ค่อนข้างยากครับ มันขุดง่ายแต่ว่ามันทำแล้วก็ตกแต่งยากครับผม เราทำรีดไว้สวยๆนี่ มันพังเหมือนเดิมครับ ขุดไปแล้วก็ย้วยไปครับผมดินแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะส่องไกลนะ มุมนั้นก็ไปยืนถ่ายไม่ได้ครับผมร้อนแดด <laughs> แดดร้อนมากครับผม เราก็อยู่ตรงร่มนี่แหละ มุมก็พอดีครับผมไม่ไกลนะครับ เห็นทัศนวิสัยมุมกว้างครับ แบบนี้นี่ ดูแบบสะอาดหูสะอาดตาดีครับผม ดูแบบเพลินๆเลยนะครับ โอ้ ใครที่อยากขุดสระขุดบ่อติดต่อเข้ามาได้นะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม งานขุดสระขุดบ่อถมที่นะครับรับหมดครับผม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดินกลับไปกลับมาครับผม ต้องแต่ง คันดินหรือว่าคันสระไปด้วยนะครับ ดินมันเหลือเยอะเด้ฝั่ง ฝั่งด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะลอกเอาดิน ในสระเก่าขึ้นมาด้วยนะครับ กดลงไปลูกพี่ กดง่ายอยู่ดินแบบนี้นะครับ โอ้ยบรรยากาศ แดดจัดกล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่นะครับ โอ้เอาให้เนียบจริงๆลูกพี่ ว้า ลูกค้าพึงพอใจแน่นอนครับผมถ้าทำแบบนี้นะครับ <laughs> โอ้งานนี่ทำละเอียดมากพี่จ้อยเจ้า จัดไปลูกพี่ ชื่อเสียงต้องมาก่อน <laughs> มันเขาว่าแหละครับ ทำดีมีงานเพิ่ม นี่ครับผม สโลปสระนะครับ มันยังไปไม่ไกลครับผม ก็เลยดู เหมือนยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ มันยังไปไม่ไกลเท่าไหร่ครับผม โอ้เจ้าให้ เอาให้เรียบเนียนเหมือนฉาบฉาบปูนเลยครับผม <laughs> เหมือนฉาบปูนเลยนะ พี่จอยรีดนี่ ในกล้องนี่อาจจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม โอ้มันคนละอย่างครับ ในกล้องนี่ดูไม่ไม่สวยเท่าไหร่ครับผม เป็นเพราะแสงแดดหรือเปล่า มันมองไม่ค่อยเหมือนตาคนเท่าไหร่นะ กล้องนี่ ตาคนจะชัดกว่าครับผม <laughs> โอ้น่าจะทำกล้องให้ชัดๆเหมือนตาคนนะ มันค่อยได้ดูในมิติเดียวกันครับผม โอ้ขุดไปพังไปครับดิน โอ้เข้าร่มก่อนครับผม เดี๋ยวจะวินแดด <laughs> วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดอีกแหละ แดดจัดครับผม เฮ้ย แดดแดดแบบนี้นี่ยังวิ่งยากอยู่เลย งานรถดำก็ วิ่งยากครับ เอาไปไหนอีกเนาะลูกพี่เจ้าเนี่ย ขออยู่พี่ไหม โอ้โซตก โซลันละระวังเด้อเจ้า โอ้เดินเอาแนวครับผม เดินเอาแนวไว้ครับ พอดินมัน ค่อนข้างจะสไลด์นะ ต้องเดินเล็งแนวไว้ครับผม ไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้นเบิร์มขึ้นนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ เบิร์มนี่ แค่เอาใส่ธรรมดาเองนะครับ ปกตินี่ผมเห็นหลายนะ ผมเห็นหลายคันเลยนะครับที่ว่า ขุดสระนะครับ เอ๊จะบอกดีไหม <laughs> ปกตินี่เห็นสระที่เขามารับขุดโครงการนะสระโครงการ <laughs> เขาจะชอบปั้นเบิร์มขึ้นนะ เกือบเมตรนู่นแหละ ผมเห็นหลายเลยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายครับผม ก็ เขาเรียกว่า ลักไก่ <laughs> ลักไก่ อันนี้นี่ถ่ายให้แบบเห็นๆเลยครับพื้นเดิมอยู่ตรงไหนนี่ ก็อยู่ตรงนั้นครับผม ไม่ได้เอาดินไปปั้นเพิ่มขึ้นนะครับ ลึกคือลึกจริงนะครับผม อันนี้ความลึกนี่ก็อยู่ กะด้วยสายตา ประมาณสามเมตรหรือเปล่า น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับกะด้วยสายตานะ สามสี่เมตรนะตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าว่าสามเมตรนี่ผมว่าเกินอยู่แหละนะครับสามเมตรนี่ น่าจะเกินอยู่ครับเกินก็เกินไม่เยอะครับผมประมาณสามเมตรนิดๆครับไม่ถึงสี่เมตรหรอกนี่ผมว่า หรือว่าถึง อ่ะดูกันเองครับ <laughs> มันก็กะไม่ได้เนาะ อาร์มตัวนี้นี่มันเป็นอาร์มยาวพิเศษด้วยครับ อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับผม อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลากับ Komatsu PC หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ